สวัสดีค่ะ พบกับนักศึกษาภาษาบาลี channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำศัพท์ภาษาบาลีกันค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่าศรัทธาค่ะ เป็นคำศัพท์ที่พบได้บ่อยมากนะคะ ในธรรมบทแล้วก็คัมภีร์ต่างๆค่ะ และเชื่อได้เลยว่าไม่มีนักศึกษาภาษาบาลีคนไหนไม่รู้จักคำนี้อย่างแน่นอนนะคะ และยังสามารถแปลได้อย่างคล่องปากอีกด้วยว่า อันว่าพระศาสดา ซึ่งรูปศัพท์เดิมมาจากคำว่าสัตถุ แปลว่าครู พระศาสดา หรือพระพุทธเจ้าค่ะ และคำศัพท์นี้เป็นปุงลิงนะคะ ส่วนรากศัพท์นะคะ มาจากคำว่าสัสธาตุที่แปลว่าสั่งสอน รวมกับรัตถุปัจจัยค่ะ ส่วนการแปลงนะคะ แปลงสสะเป็นสะ ลบระที่รัตถุเหลือตถุ และนำสะกับตถุมารวมกันก็เลยกลายเป็นคำว่าสัตถุนั่นเองค่ะ คำว่าศรัทธาเป็นเอกวจนะนะคะ แปลว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกค่ะ แต่ว่าถ้ามีชื่อนำหน้านะคะ อย่างเช่น สุเนศสัทธาก็จะแปลว่าอาจารย์สุเนศค่ะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นพหุวจนะ คือคำว่าสัทธาโร ก็จะหมายถึงครูท่านอื่นค่ะ หวังว่าเมื่อทุกท่านนะคะ เข้าใจคำนี้แล้วค่ะ ทุกครั้งที่เราได้เอ่ยถึงคำว่าศรัทธา ก็จะได้สัมผัสถึงความมงคลที่เราได้กล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ และยังทำให้เราได้เกิดสติ และระลึกถึงหัวใจของคำสอนของพระองค์นะคะ ที่ว่าละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส อย่าลืมกดติดตามช่องนักศึกษาภาษาบาลีนะคะ